และแล้วเอเจนต์ใหม่ตัวที่ 28 ก็เดินทางมาถึง Valorant Protocol เรียบร้อยแล้วนะครับ เธอคนนี้มีชื่อว่า Waylay เป็นเอเจนต์สัญชาติไทยคนแรกในเกม Valorant โดยจะมีตำแหน่งเป็น Duelist สไตล์การเล่นแบบ Dive คอนเซปต์ของตัวละครนี้เขาบอกว่า Waylay ครับเป็นผู้เปล่งแสงสีรุ้งจากประเทศไทย แต่รายละเอียดสกิลจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย สนับสนุนการสรุปโดย Get Money บริการเติมเกม Valorant ที่ถูกและดีที่สุดในเมืองไทย ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าถึงเกือบแสนราย เติมผ่านเว็บไซต์รวดเร็วทันใจคลิกผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าผมยังไม่ได้ test สกิลต่างๆด้วยตัวเอง แต่ได้รับข้อมูลและภาพมาจากทีมงาน Riot อาจจะยังทดสอบหลายๆอย่างแบบละเอียดไม่ได้ แต่นี่ก็เพียงพอแล้วครับสำหรับการทำความเข้าใจตัวเอเจนต์แบบคร่าวๆ มาดูกันที่สกิลแรกตัว C มีชื่อว่า Saturate เป็นการขว้างระเบิดก้อนแสงออกไป ทำเอฟเฟกต์ระเบิดเป็น AOE เมื่อระเบิดสัมผัสกับพื้นผิว ศัตรูจะติดเอฟเฟกต์ขัดขวาง ซึ่งเขาบอกว่าเป็น debuff ใหม่ของเกมครับ จะมีคุณสมบัติก็คือ ลดความเร็วในการลั่นของปืน Fire Rate Recoil Recovery ลดความเร็วในการ reload ปืน ความเร็วในการหยิบปืนหยิบสกิล และยังลดความเร็วในการเคลื่อนที่และการกระโดดด้วย เอาง่ายๆมันก็คือระเบิด slow นั่นแหละครับ แต่ slow นี้มันจะโหดกว่า เพราะมันจะ slow ทุกอย่างลงเลย ไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่เหมือน slow อื่น สกิล Saturate นี่ครับ ก็จะทำให้เพิ่มโอกาสการชนะ fight ของ Duelist ขึ้นไปได้หลายเท่าตัว และจากที่ผมดูแล้ว สกิลนี้ก็น่าจะได้เอฟเฟกต์ Fast Equip หรือหยิบปืนเร็วขึ้นหลังจากการขว้างสกิลครับ คือโยนแล้วก็พร้อมยิงต่อทันทีเลย ต่อไปสกิลที่ 2 ตัว Q นั่นก็คือสกิลที่มีชื่อว่า Light Speed ซึ่งสกิลนี้ก็คือ Dash นั่นแหละครับ สามารถ Dash ได้ 2 ครั้ง และสามารถพุ่งขึ้นฟ้าได้เฉพาะการ Dash ครั้งแรกเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็จะมีรูปแบบการพุ่งก็คือ พุ่งไปข้างหน้า 2 ครั้ง หรือพุ่งขึ้นฟ้า 1 ครั้ง บวกกับพุ่งข้างหน้าอีก 1 ครั้ง หรือจะเลือกพุ่งแค่ครั้งเดียวก็ได้ อาจจะมองว่าเหมือน Jett แต่ประเด็นก็คือ Dash ของ Waylay ต้องมีท่ารำสวมใส่ก่อน ถึงจะกด Dash ได้ ไม่เหมือน Jett ที่กด Activate ก็ไม่ได้มีแอนิเมชันอะไร แล้วก็สามารถ Dash ได้ทันที เลยอาจจะมองว่าเป็นกึ่งๆแบบ Raze ที่ต้อง set up เล็กน้อยก่อนจะได้เข้าไป แต่ความจริงแล้วครับสกิล Q เมื่อกี้เหมือนเขาสร้างมาเพื่อ combo กับสกิล E ที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อไปครับ มีชื่อว่า Refract เป็น Signature Ability มี 1 ชาร์จ แต่ 2 Q แล้วจะ recharge ได้ตามคอนเซปต์ของ Duelist ถ้าอ่านตามคำอธิบายอาจจะดูงงๆ แต่มันคือการสร้างจุด checkpoint ไว้ แล้ววิ่งไปไหนก็ได้ภายในประมาณ 7 วินาทีนี้ แล้วเมื่อเรากดสกิลอีกครั้ง ตัวเราจะถูกดึงกลับมาที่เดิม ที่สำคัญคือระหว่างเส้นทางการถูกดึงกลับ ตัวเราจะเป็นอมตะด้วย จะบอกว่าอารมณ์เหมือน Tracer ก็ได้ แต่ Tracer เขาไม่ต้องมี checkpoint คอนเซปต์เอเจนต์ตัวนี้จริงๆ ก็อาจจะเป็นแนว Chamber Yoru ในรูปแบบที่วาง warp ไว้ เปิดเข้า site และโดดหนีได้ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีใครใช้ในรูปแบบนั้นแล้ว ความเก่งของสกิลประเภทนี้จริงๆแล้วครับ มันคือแอนิเมชันการเข้าสู่ร่างอมตะ และโดดกลับเนี่ยมันเร็วแค่ไหน แต่จากที่มองด้วยสายตา ก็ถือว่าเร็วพอที่จะเอาชีวิตรอดได้นะครับ แต่สิ่งที่เป็นข้อเสียแน่นอนก็คือ ตอนกลับไปถึงจุด checkpoint แล้ว กว่าตัวเราจะหยิบปืนขึ้นมาได้ก็ช้าอยู่ครับ เพราะฉะนั้นถ้าวางจุด checkpoint ไม่ปลอดภัย หรือใกล้ตัวศัตรูมากเกินไป ก็มีสิทธิ์โดนวิ่งตามมายิงตายได้ ระหว่างที่ตัวเรากำลังทำท่า Kung Fu Fighting นี่แหละ แต่คิดว่าสกิล Q นี้ combo เข้ากับสกิล E ก็คือสร้าง checkpoint พุ่งๆไปแล้วกดย้อนกลับ ทีนี้แหละครับเราก็จะได้ Tracer มา1ตัว เรียบร้อยโรงเรียน Valorant มาถึงสกิลสุดท้าย Ultimate ตัว S มีชื่อว่า Convergent Path เมื่อกดแล้วมันจะมีร่างแยกของเราขึ้นมา ยืนปล่อยพลังแสงปริซึมไปด้านหน้าครับทะลุทุกอย่าง แล้วตัวเราจะได้ความเร็วในการเคลื่อนที่ไปด้วย แสงที่เราวางไว้จะขยายใหญ่ขึ้น สร้างเอฟเฟกต์ขัดขวางเป็นวงกว้าง ให้กับผู้เล่นที่อยู่ในพื้นที่นั้น คือเอฟเฟกต์ขัดขวางเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆ ดูจากศัตรูที่โดนในภาพแล้ว กดกระโดดตัวยัง slow ค้างอยู่กลางอากาศอยู่เลยครับ มันดูช้ามากๆ แปลว่าพวก fire rate หรือแอนิเมชันอื่นๆเนี่ยน่าจะ slow จัดในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย มาสังเกตระยะ ulti กัน คือไกลอยู่นะครับ ยืนอยู่ตรง mid คลุมทั้ง market และยาวไปถึงหน้า B เลย เวลากดสกิลออกไปแล้วเอฟเฟกต์ ulti มันจะค่อยๆ ขยายออกไปแบบนี้ครับ ดูจากเอฟเฟกต์ Convergence ที่เพิ่ม speed ของตัวเรา นับคร่าวๆ น่าจะได้ 6-7 วิ ถ้าศัตรูที่โดนติด 6-7 วิเท่ากัน จะถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่โดนแล้วแทบจะสู้กลับไม่ได้เลยไหมครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะไม่เคยโดน เดาจากภาพ slow ตรงนี้ล้วนๆ แต่ ultimate orb ที่ Waylay ต้องใช้คือ 8 ลูก ถือว่าเยอะเท่ากับพวก ulti ของนีออนกับเจตครับ แล้วก็เยอะกว่าของไอโซโยรุด้วย ก็อาจจะเหมาะสมก็ได้นะครับถ้าเทียบกับเอฟเฟกต์แต่ที่ผมอยากรู้ก็คือ มันจะหลบยากแค่ไหนสำหรับคนที่รู้ตัวว่าจะโดน ซึ่งหลาย ๆ คำถามที่ผมตั้งไว้ เราก็คงจะได้รับคำตอบในการ show match เปิดตัวเอเจนต์ใหม่ใน Master Bangkok กันแล้วนะครับ เสียงนี้เนี่ยผมอัดไว้ก่อน show match เปิดตัวเอเจนต์แต่อะไรที่ได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นมา ผมก็เพิ่มเป็นตัวหนังสือไว้ให้แล้ว เท่าที่ผมมองแบบเร็ว ๆ ถึงตัว Waylay จะถูกสร้างขึ้นมาให้ทำหน้าที่ได้แบบ Jett Raze แต่ก็ไม่ได้มีจุดเด่นแบบที่ Jett Raze มีครับ แต่ก็ไม่ได้มีจุดเด่นแบบที่ Jett Raze มีครับ จะเป็นการผสมผสานแบบสไตล์อื่นแทน ก็น่าคิดนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าได้ลองเล่นแล้ว น่าจะคิดวิธีเล่นดีๆเพิ่มขึ้นมาได้ เพราะเอฟเฟกต์ขัดขวางเนี่ยเป็นอะไรที่ดูน่ารำคาญจริงๆ ส่วนการวิเคราะห์เชิงลึก หรือเล่นอย่างโปรแบบละเอียดจะออกมาในคลิปต่อๆไป ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้good luck have fun แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ